สวัสดีครับ พบกับรายการคู่หูดูแลรถกับคูโบต้าครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเทคนิคดีๆที่นะครับเข้ากับสถานการณ์ภาวะน้ำท่วมนะครับ แน่นอนครับว่าเวลาน้ำท่วมเครื่องจักรอาจจะเกิดได้รับความเสียหายจากภัยนี้ด้วย ทางสยามคูโบต้าร่วมใจแล้วก็เคียงข้างเกษตรกรไทย แนะนำเทคนิคดีๆในเรื่องของการเตรียมความพร้อมสำหรับเครื่องจักรที่อาจจะเกิดน้ำท่วม หรือเครื่องจักรที่เกิดน้ำท่วมแล้ว เราจะมีวิธีการและเทคนิคดีๆในเรื่องของการแก้ไขป้องกัน ไม่ให้เครื่องจักรนั้นเกิดความเสียหายหนักได้อย่างไรนะครับอันดับแรกในกรณีที่เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำจะต้องท่วมแน่ๆนะครับสิ่งที่สำคัญอันดับแรกควรจะนำเครื่องจักรของเราขึ้นสู่ที่สูง แล้วก็ถอดขั้วแบตเตอรี่รอไว้นะครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญอยากจะแนะนำเกษตรกรทุกท่านนะครับนำเครื่องจักรของท่านนั้นถอดขั้วแบตเตอรี่ออก หรือสามารถถอดนะครับอุปกรณ์ที่เป็นระบบไฟฟ้าออกได้ทั้งหมดยิ่งดี ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์สตาร์ทไดชาร์จแผงหน้าปัดนะครับหรือว่าระบบกล่อง อี ซี ยู ดังนั้นเรามีการเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อจะนะครับเตรียมรับกรณีฉุกเฉินที่เราไม่สามารถนำเครื่องจักรนั้นหนีน้ำท่วมได้ครับส่วนเทคนิคในเรื่องของเมื่อเจอน้ำท่วมแล้วจะมีวิธีการนะครับแก้ไขอย่างไรไปดูกันเลยครับ ข้อแรกคือห้ามบิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง on เด็ดขาด กรณีที่เราบิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง on นั้นนะครับระบบไฟนั้นจะจ่ายเข้ายังอุปกรณ์ไฟฟ้าของตัวเครื่องจักรอาจจะส่งผลทำให้เกิดการช็อตเกิดความเสียหายกับเครื่องจักรนะครับดังนั้นหลีกเลี่ยงการเปิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่ง on เด็ดขาด สองครับห้ามสตาร์ทเครื่องจักรเด็ดขาดกรณีที่มีน้ำท่วมนะครับเครื่องจักรของคูโบต้าไม่ว่าหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรของตัวไหนก็ตามนะครับน้ำจะเข้าไปยังตัวหัวลูกสูบดังนั้นเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจไปในตำแหน่งสตาร์ทมอเตอร์สตาร์ททำงานนะครับเครื่องหมุนนะครับกำลังอัดที่เกิดขึ้นนะครับลูกสูบจะไปบีบอัดกับน้ำซึ่งน้ำไม่สามารถบีบอัดให้สามารถยุบตัวได้เหมือนอากาศจะส่งผลทำให้เกิดความเสียหายกับลูกสูบนะครับก้านสูบคดอันนี้เสียหายหนักจะต้องมีการ overhaul เครื่องขนาดใหญ่เลยดังนั้นหลีกเลี่ยงการสตาร์ทเครื่องจักรเด็ดขาด สามครับเรามาดูว่าในกรณีที่นะครับน้ำท่วมไปแล้วนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับถ่ายของเหลวนะครับในระบบหล่อลื่นทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับสินค้าแรกนะครับถ้าเป็นแทรกเตอร์นะครับเราจะต้องมีการเปลี่ยนในเรื่องของน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับชุดน้ำมันคานล้อหน้านะครับพร้อมทั้งไส้กรองต่างๆที่เป็นระบบหล่อลื่นทั้งหมดนะครับต้องมีการถ่ายออกรวมทั้งนะครับถ่ายน้ำในห้องคลัตช์ด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับต่อมานะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรรถขุดนะครับถ้าจมน้ำนะครับจะต้องมีการถ่ายนะครับของเหลวทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับไส้กรองต่างๆของระบบไฮดรอลิกหรือว่าไส้กรองต่างๆของน้ำมันเครื่องอันนี้ต้องมีการถ่ายของเหลวออกทั้งหมดครับหรือนะครับไม่ว่าจะเป็นรถดำนานะครับจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันครับน้ำมันเกียร์นะครับหรือว่าน้ำมันหล่อลื่นที่ระบบนะครับหัวปักดำนะครับอันนี้จะต้องมีการถ่ายนะครับของเหลวนะครับของระบบหล่อลื่นออกทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเล็กนะครับก็ตามนะครับต้องมีการถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องออกทั้งหมดรวมทั้งรถเกี่ยวนวดข้าวนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องนะครับไส้กรองต่างๆรวมทั้งนะครับน้ำมันชุดเกียร์ เอช เอส ที นะครับต้องมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวชุดนี้ออกทั้งหมดด้วยครับและก็สินค้าอื่นๆนะครับที่เป็นของเหลวนะครับระบบหล่อลื่นจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกทั้งหมดด้วยครับ ข้อที่สี่ครับเรามาดูในการบำรุงรักษากรณีที่รถน้ำท่วมครับอันดับแรกนะครับมาดูนะครับข้อที่สี่ตัวนี้จะพาแนะนำในเรื่องของตัวระบบ กรองอากาศครับไส้กรองอากาศต่างๆนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดรวมทั้งนะครับล้างทำความสะอาดนะครับด้านในเพราะอาจจะมีดินมีโคลนมีน้ำที่ตกค้างอยู่นะครับทำความสะอาดและเปลี่ยนไส้กรองทั้งหมดทั้งลูกนอกและลูกในนะครับถัดมานะครับระบบระบายความร้อนนะครับจะต้องมีการเปลี่ยนน้ำในหม้อน้ำหม้อพักน้ำต่างๆออกให้หมดเลยแล้วก็เติมน้ำใหม่เข้าไปที่ผสมน้ำระบายความร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับและสิ่งที่สำคัญครับจะมีการอุดตันที่แผงหม้อน้ำนะครับจะมีดินมีโคลนนะครับให้ใช้น้ำแรงดันนะครับฉีดทำความสะอาดแล้วก็ใช้ลมเป่าออกจนกระทั่งว่าไม่มีสิ่งสกปรกที่อุดตันระบบระบายความร้อนนะครับถัดมานะครับอัดจระบีตามจุดต่างๆหรือว่าใช้สารหล่อลื่นนะครับชโลมตามจุดต่างๆที่อาจจะเกิดสนิมได้นะครับ จุดอัดจระบีนะครับควรจะอัดเพื่อไล่นะครับคราบน้ำหรือว่าจระบีเก่าที่ติดค้างอยู่ด้านในนะครับไล่จระบีเก่าออกให้หมดจุดไหนที่เป็นจุดอัดจระบีนะครับควรจะมีการอัดนะครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับสิ่งสกปรกที่ยังตกค้างอยู่ด้านในทั้งหมดครับนี่ก็จะเป็นทั้งหมดในเรื่องของการบำรุงรักษาหรือว่านะครับแก้ไขปัญหากรณีเครื่องจักรนั้นเกิดการน้ำท่วมนะครับหากท่านผู้ชมนะครับหรือว่าเกษตรกรท่านใดสงสัยเพิ่มเติมต้องการข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรปรึกษาได้ที่สายด่วนบริการครับหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนะครับจะให้คำปรึกษาด้านเทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคเรื่องของการบำรุงรักษาการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหรือรถสตาร์ทไม่ติดรวมถึงการนัดหมายด้วยครับเรายินดีให้บริการเคียงข้างเกษตรกรไทยครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั่วไปนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับติดตามคลิปนี้แล้วก็หากมีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามใดๆสามารถส่งคอมเมนต์นี้นะครับมาถามใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางทีมงานเพื่อสรรหาคลิปดีๆมาแนะนำเกษตรกรไทยสำหรับผมวันนี้วิทยวัฒน์ไอทาขอบคุณและสวัสดีครับ